สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนตอนนี้ก็พบกับเปียโนจาก pianosaw พอดแคสต์ค่ะ โอ้ยไม่ได้อัพนานมากเลยจริง เพราะว่าที่ผ่านมาไปใช้ชีวิตมาค่ะ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำเนาะ มีหลายเรื่องมากมายที่อยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ เรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังใน episode นี้ก็คือ เรื่อง work life balance ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกับคำนี้คำว่า work life balance เนอะมันคือการที่เรา balance ระหว่างชีวิตการทำงาน แล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเราเนี่ยแหละว่าเราสามารถทำงานไปด้วย แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยได้ ซึ่งไอ้ work life balance เนี่ยเปียโนเคยสอบถามรุ่นพี่หลายๆคน จากพี่ผู้ใหญ่หลายๆคนก่อนที่เปียโนจะเรียนจบออกไปว่าเปียโนกำลังจะทำงานและเปียโนขอหนึ่ง advice ของพี่ๆหน่อยว่าเปียโนควรจะเตรียมตัวเรื่องอะไร แล้วก็สิ่งที่เปียโนได้จากทุกคนเป็นส่วนมากก็คือให้ระวังเรื่อง work life balance เราอย่าทำงานอะไรที่มันมารบกวนชีวิตของเรา มันจะเสียสุขภาพจิตสุขภาพกายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเปียโนก็เข้าใจนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ common ในสังคมเรา ยิ่งเราอยู่ในประเทศไทยเนอะเราก็จะแบบมี culture การทำงานที่แบบค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็คนที่เปียโนถามมาเขาก็มาจาก culture ที่หลากหลายเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีๆ และเปียโนก็แบบด้วยความที่เรายังไม่ได้แบบก้าวสู่การทำงานแบบพี่ๆเขาเนอะเราก็ฟังไว้ก่อนว่าโอเคโอเค เราต้องระวังเรื่องนี้นะ เราจะต้อง balance ชีวิตตัวเอง เราจะต้องกินอิ่มนอนหลับนอนครบ8ชั่วโมง แล้วก็ทำงานครบ8ชั่วโมง ซึ่งนี่คือในฐานะ junior เปียโนเริ่มงานใหม่ในฐานะ first jobber ก็คือคนที่เพิ่งจบใหม่เนาะ แล้วก็ด้วยความที่เราโดนสั่งสอนมาว่าเราแบบต้องระวังเรื่องนี้นะ เปียโนก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปใช้กับตอนทำงาน ตอนเราทำงานแรกๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าคือเรามันสาย improvement เนอะเราเองก็อยากจะเก่งขึ้นเก่งขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันทุกคนก็คงจะ concern เรื่องสุขภาพเปียโนเองก็เช่นกัน แต่ว่ามันจะมีจุดๆหนึ่งที่แบบโอเค เรากินอิ่มนอนหลับนะ เราทำงาน8ชั่วโมงนะ ใช่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบลึกๆเราเหมือนเราย่ำอยู่ที่เดิมยังไงไม่รู้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้ develop ได้ดีอย่างที่ตัวเองคาดหวังไว้แบบทุกๆเดือนหรือว่าคือเปียโนก็จะมี milestone ของเปียโนว่าแบบทุกๆ milestone เปียโนจะต้องแบบ achieve เรื่องอะไรบ้างใช่ปะแต่ว่าทำไม milestone รอบนี้มันมาถึงเร็วเกินแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังทำไม่เสร็จเลยอะเรายังทำไม่ถึงแบบ achieve ที่เราตั้งไว้เลย เรายังทำไม่ถึงมาตรฐานที่เราตั้งไว้เลย แล้วทำไมมันไม่เห็นจะมีแบบความก้าวหน้าอะไรใดๆแบบที่เราคาดหวังไว้ แล้วเราก็มาคิดทบทวนดู ไอ้ milestone นั้นอะเราคิดรู้สึกว่าไอ้คำว่า work life balance มันทำให้เราไม่ไปไหน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคน concern ใช่ ทุกคนก็เป็นห่วงเปียโนใช่ แต่รู้สึกว่าลึกๆมันก็ยังแบบ ต้องทำงานเพิ่มว่ะ แล้วตอนนั้นก็เอ๊ะหรือว่าเรามีปัญหาเรื่องการทำงานวะอะไรเงี้ยหรือว่าเรายังแบบพยายามไม่พอหรือ performance เราตกหรือเปล่า แล้วก็กลับไปดูงานที่ตัวเองทำ เรากางงานออกมากว้างๆก่อนว่าโอเคงานที่เราทำอ่ะ มีกี่ส่วนที่เราทำได้และทำได้ดี แบบปิดด้วยตัวเองได้ ส่วนที่เรารู้สึกว่าโอเคเรายังพอไปได้อยู่ แต่ว่าต้องการการเรียนรู้ในระดับหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือต้องเรียนรู้ก่อนถึงจะทำได้ ซึ่ง งานที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนถึงจะค่อยทำได้ มันก็มีเยอะกว่าส่วนที่เราดูแลด้วยตัวเองได้ งงปะคือเอาง่ายๆคือมันมีงาน part ที่ challenge เยอะกว่า แล้วพอกลับไปมองในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ใน milestone ว่าเราอยากจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆนะ เราจริงๆเราแบบเข้าใจคำว่า go with the flow เราจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามประสบการณ์ของเราถูกปะแต่เปียโนอาจจะแบบ เออมันต้องมีการวัดผลที่ชัดเจนในทุกๆ milestone อะเปียโนถึงจะสบายใจถึงจะว่าอ๋อโอเคอันนี้เราวัดผลแล้วเราทำได้ แล้วพอเอามันมา touch กับเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่า ชั่วโมงการเรียนรู้เราไม่พอว่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่า 8 ชั่วโมงของการทำงานของเรามันไม่เพียงพอ และกลับมามองที่ work life balance คำว่า work life balance มันดีนะ แต่เรารู้สึกว่า กับเราอะมันยังไม่ใช่ตอนนี้อะมันยังไม่เหมาะกับเราตอนนี้ เพราะว่าต่อให้เรา balance ชีวิตเรายังไงอะ เราเองก็ยังคงกลุ้มใจแล้วก็แบบร้อนรนว่าแบบเอ้ย ทำไมมันช้าจังวะทำไมมันไม่เห็นจะได้เหมือนในสิ่งที่เราแบบคาดหวังไว้ เราก็เลยคิดว่าแบบหรือว่าตอนนี้ method นี้มันจะไม่ work กับเราวะ เพราะว่าเราเอนเอียงให้กับการที่เราไป achieve milestone เรามากกว่าแบบความ balance ในตัวเราอะเรารู้สึกว่าเออไอความ balance อะมันกลับมาทำให้เรา balance เหมือนเดิมได้ แต่ไอ self improvement อะ เรารู้สึกว่าพอมันขึ้นมาแล้วใช่ปะมันอาจจะหายไปตอนไหนก็ได้เราอาจจะหมด passion ตอนไหนก็ได้ แต่แบบณเวลาเนี้ยเราต้องการ self improvement เราไม่ได้ต้องการ balance เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการพัฒนาชีวิตให้ดีกว่านี้ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การเสียสละของเราบางอย่าง มันจึงนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า sacrifice to improve อันนี้ตั้งเอง <laughs> ไม่ได้มีใครตั้งมาก่อน แล้วเรารู้สึกว่าโอเค มันก็คงจะมีบางจังหวะชีวิตของเราแล้วเนาะที่เราจะต้องการ work life balance แล้วมันก็คงจะแบบมีจุดที่เราจะต้องการ improve บางอย่างให้ดีขึ้น หรือว่าถ้ามันยากไปให้ลองคิดว่ามันจะมีสัก hobby หนึ่งหรือมี activity หนึ่งที่คุณผู้ฟังทำแล้วแบบ เรารู้สึกตื่นตัวแล้วเราไม่อยากนอนในคืนนั้นเลย อย่างเช่นเราจะวาดรูปแล้วเราก็โอ้ติดลมแบบอยากจะวาดเรื่อยๆวาดได้ทั้งคืนเลยวาดถึงพรุ่งนี้เช้าก็ได้ มันคือความรู้สึกนั้น แล้วเราก็เลยแบบ โอเค มันอาจจะ ใช้คำว่าสลับกันก็ได้ไหม Work life balance สลับกับ sacrifice to improve เรารู้สึกว่าการที่เรายึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่บอก work life balance ชีวิตเรามีความสุขขึ้น มีสุขภาพดีถูกต้อง sacrifice to improve เราเก่งขึ้น เรามี skill ขึ้น แต่สุขภาพเราไม่ได้ถูกต้อง ดังนั้นมันคือการ weight ทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งไม่ได้บอกว่า method ของ work life balance มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราอะเพราะว่า 8 ชั่วโมงที่เรา balance มันไม่เพียงพอกับการเรียนรู้ของเรา ทุกคนจะมีเวลาการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนกัน แต่เปียโนต้องการเวลาเพิ่ม ดังนั้นเปียโนเป็นกลุ่มคนที่ 8 ชั่วโมงมันไม่เพียงพอจริงๆ เลยต้องใช้ method นี้เข้ามา ไม่ได้สนับสนุนว่าให้ทุกคนจะต้อง sacrifice เท่านั้นเราถึงจะเก่งขึ้น มันมีอีกหลายร้อยวิธีที่เราจะเก่งขึ้น ถูก ดังนั้นเปียโนเป็นแค่เศษเสี้ยวคนคนหนึ่งที่ถนัด ในทางนี้ ทีนี้เปียโนขอกลับมาที่คำว่า work life balance พอเราเอาคำว่า work life balance กับคำว่า sacrifice to improve มาผนวกเข้าด้วยกัน เปียโนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะสวิชมันได้เมื่อไหร่ เรารู้ตัวเองว่าเราจะต้องการพัฒนาเมื่อไหร่ และเราไม่ได้หยุดนิ่งตลอดเวลา การที่เรามี work life balance ไม่ได้แปลว่าเราหยุดนิ่งตลอดเวลานะ แต่ว่ามันคือความ secure เรา secure แล้วหรือไม่ ถ้าเรา secure แล้วโอเคงานเราโอเคแล้วมันไม่ได้มีปัญหา มันไม่ได้มีนู่นนี่นั่น เรามี work life balance ที่ดี เรามีชีวิตการทำงานที่มั่นคง และเราก็มีเวลานอนที่เพียงพอ หรือว่ามีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเอง แต่เพราะเปียโนชีวิตยังไม่ secure เปียโนเลยต้อง sacrifice เวลาบางอย่างเครื่องกลับมา แล้วพอเปียโน sacrifice ปุ๊บ สิ่งที่เปียโนต้องการมันกลับมาหาเปียโนและเปียโนเอาไอ้สิ่งเนี้ยที่เปียโนเสียสละเวลาไปอะกลับไปทำงานต่อ เอาไปต่อยอดต่อ ก็เท่ากับว่าในอนาคต ไทม์ไลน์ของการทำงานอาจจะสั้นขึ้นหรือเร็วขึ้น หรือเปียโนอาจจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น มีจุดเชื่อมโยงอะไรที่มากขึ้น เปียโนว่ามันคือการเสียสละที่คุ้มค่าในระยะยาวนะ เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะติดตัวไปตลอด แต่ก็นั่นแหละมันก็ต้องแลกอะไรมากับ เรื่องเวลาไหมเรื่องสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเองก็เป็น junior ด้วยเรามีความ insecure ในตัวสูงมาก เพราะว่าเราเองก็ยังแบบ ต่อให้เราจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนเราอาจจะมั่นใจว่าโอเคเราแข็งเรื่องนี้เราอ่อนเรื่องนี้แต่สุดท้ายเราก็ยังแพ้โลกของการทำงานอยู่ดี เราแพ้ชั่วโมงบินกับคนอื่น เราแพ้กับไม่ใช่เรียกว่าแพ้เราอ่อนประสบการณ์มากกว่า ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราสู้กับตรงนั้นได้คือการที่เรา take time และเราตั้งใจ และเราอาจจะสละเวลาบางอย่างเพื่อที่เราจะทำให้รู้แจ้งหรือว่าเข้าใจกับสิ่งที่เราทำมากขึ้น ก็ใช่ มันคือการ balance ระหว่างสองสิ่งจริงๆ มาถึงตรงนี้เปียโนเลยคิดได้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะสามารถยึดติดได้ทั้งชีวิตจริงๆ ยกเว้นแบบสิ่งที่เราสามารถยืดหยุ่นกับตัวเองได้ แม้แต่สิ่งที่เรียกว่า work life balance ในส่วนตัวของเปียโนเองเปียโนคิดว่า ยังไม่เหมาะกับชีวิตของเปียโนเท่าไหร่เปียโนจึงต้องสลับมากับ method นี้ หรือว่าคุณผู้ฟังมีไอเดียอะไรก็ลองมาแชร์กันดูนะคะ เพราะว่าเปียโนเองก็ คิดว่าคิดคนเดียวน่าจะไม่สนุกก็อยากจะเข้าใจหลายๆมุมมองความคิดอะไรอย่างนี้เผื่อว่าเราจะเปิดโลกไปด้วยกันได้ ค่ะ ก็นี่คือสิ่งที่เปียโนเรียนรู้มาในไตรมาสนี้เนาะ <laughs> 3 เดือนที่เปียโนหายไปนี่คือสิ่งที่เรียนรู้แต่ว่า เปียโนก็เรียนรู้มาหลายเรื่องค่ะ แต่นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ยังวนอยู่ในหัวตลอดคิดว่าโอเคเรามาจับไมค์พูดดีกว่า สุดท้ายนี้ก็ มีคำเตือนนิดนึงค่ะ ไม่ได้มองว่า method ตัวเองมันดีที่สุดและมันเยี่ยมที่สุด มันคือ method ที่มันเข้ากับชีวิตของเปียโน ยังไงก็คุณผู้ฟังก็ลองนำไปปรับใช้ดู ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ทุกคนก็มีการใช้ชีวิตที่ต่างกันเนาะ เปียโนก็มีชีวิตของตัวเอง แล้วก็คุณผู้ฟังก็มีชีวิตของคุณผู้ฟัง แต่อย่างน้อยเราอยากให้ ความคิดเนี้ย มันถูก publish ขึ้นมา แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายก็อยากให้คุณผู้ฟังได้อะไรจากสิ่งที่เปียโนพูดในวันนี้กลับไป หรือคุณผู้ฟังอาจจะนำตรงเนี้ยไป develop เป็นของตัวเองก็ได้ ไม่ต้อง sacrifice ก็ได้ อาจจะแบบแบ่งมาก็ได้ อาจจะเป็นแบบไมโครหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบปรับใช้ชีวิตให้มันดีขึ้น ความคิดเปียโนอาจจะไม่ใช่ดีที่สุด แต่ว่ามันคือสิ่งที่เปียโนทำแล้วมัน work กับตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ ขออภัยที่มีช่วงที่มาและช่วงที่หายบ้าง ก็เปียโนไปใช้ชีวิตมาค่ะ ก็ จะพยายามรังสรรค์หรือว่า ตกผลึกในสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มา ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เปียโนตกผลึกแล้วก็คิดมานานมากจริงๆนะ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนมือโดนไม้ปะนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้เปียโนขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอ๊ะ <laughs> ไม่ได้ทำนานปิดไม่เป็นปิดยังไงนะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคน ได้เจอ method การเติบโตของตัวเอง แล้วก็ มี self improvement ที่ปลอดภัยกับสุขภาพจิตสุขภาพใจ แล้วก็สุขภาพกายควบคู่ไปกับการ balance เพื่อพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ก็ ใช้ชีวิตค่อนข้าง เข้มข้นนิดนึงค่ะ อาจจะแบบมาช้าหน่อยแต่มาชัวร์ก็ยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแบบแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ เพราะว่าเปียโนเองก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกๆคนค่ะ เพราะว่า ลำพังเราเองความคิดของเราอะเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราทำถูก 100% ไหม มันคงจะดีถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางมานั่งพูดคุยกัน แล้วเราก็จะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้น ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ไว้พบกัน episode หน้าค่ะ ไว้เปียโนจะกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังใหม่ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย